สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Weekend in Taipei เร็วแรงทะลุไทเป เรื่องราวของจอห์นลอเลอร์ สายลับฝีมือระดับพระกาฬที่เขานั้นได้แฝงตัวเข้ามาเป็นพ่อครัวสุดธรรมดา เพื่อหวังจะกำจัดองค์กรสุดชั่วช้าของควาง เจ้าพ่อแก๊งค้ายารายใหญ่ที่สุดของไทเป แต่แล้วปรากฏว่าภารกิจของเขามันกลับไม่ได้ง่ายดายมากขนาดนั้น เนื่องจากทั้งอำนาจและก็ความน่ากลัวของควาง มันก็มีมากมายและอันตรายเกินกว่าที่เขาคิดเอาไว้ สุดท้ายจอห์นพระเอกของเราก็เลยต้องใช้ทุกอย่างที่มี เข้าหำหันกับเจ้าพ่อโคตรโหดคนนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วจอห์นเขาจะสามารถกำจัดอาณาจักรของควางไปได้หรือไม่ รวมถึงการต่อสู้ของเขาในหนังเรื่องนี้มันจะมันมากขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ไทเป ซึ่งในตอนนี้ควังเจ้าของบริษัทควังอินดัสทรีบริษัทนำเข้าส่งออกอาหารทะเลรายใหญ่ของไทเป ไม่นานมานี้ควังเขาเพิ่งจะถูกสืบสาวราวเรื่อง จนถึงขั้นที่ศาลสั่งฟ้องทั้งตัวเขาแล้วก็บริษัท เนื่องจากศาลมีความเห็นว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่า และด้วยความที่บริษัทของควังก็มีชื่อเสียงและก็อิทธิพลอย่างมาก มันจึงไม่แปลกอะไรที่นักข่าวทั้งเมืองจะหันมาสนใจและก็ทำข่าวเขา ซึ่งตัวควังเองเขาก็พยายามปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้น มีหนำซ้ำเขาก็ยังบอกกับนักข่าวไปอีก ว่าเขาน่ะเป็นผู้ถูกกระทำและก็น่าจะถูกกลั่นแกล้งจากผู้ที่มีอิทธิพลมากกว่า แต่แล้วหลังจากที่ควังเขาเดินมาขึ้นรถท่าทีของผู้บริหารคนนี้ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าทันที ควังเขาหงุดหงิดมากๆที่งานของเขามาถูกใครไม่รู้สาวไซมีหนำซ้ำลูกน้องข้างๆก็ยังมาแจ้งเขาอีก ว่าของล็อตใหญ่ที่กำลังจะส่งมามันถูกยึดไปแล้วด้านควังพอรู้เรื่องนี้เขาก็เลยเดือดมากกว่าเดิม ขนาดที่ว่าต้องถึงขั้นไล่ลูกน้องลงรถ มีหนำซ้ำพอเขาหยิบโทรศัพท์โทรไปหาโจอี้ภรรยาของเขา มันก็ยิ่งทำให้เขาอารมณ์เสียมากกว่าเดิม เนื่องจากโจอี้ก็ไม่ยอมรับสาย ส่วนเหตุผลว่าทำไมโจอี้เธอถึงไม่รับ มันก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เธอกำลังไปที่โชว์รูมเฟอร์รารี่ โดยลักษณะของโจอี้เธอก็เป็นสาวผมสั้นที่เดินเข้ามาพร้อมกับกระเป๋าเพชรใบโต และดูเหมือนว่าเธอจะเป็นลูกค้าประจำของโชว์รูมรถหรูนี้ทำให้พอเธอเข้ามาเซลล์ก็ถึงกับแนะนำให้เธอลองมาขับรถคันใหม่สีแดงข้างหลังดูเลยด้านโจอี้เองเธอก็ไม่ปฏิเสธ แต่เธอก็ได้เอารถที่โคตรจะสวยคันนี้ ออกไปขับซิ่งในเมืองแบบเร็วสุดๆ ซึ่งฝีมือการขับรถของเธอมันก็ดูเก่งกาจขนาดที่เป็นนักแข่งได้เลยทว่าด้วยความที่เธอก็ขับรถแบบเร็วมากๆ ในตอนที่เธอกลับมาบอกว่าถูกใจรถคันนี้แล้วก็จะซื้อ เซลล์ที่ไปกับเธอด้วยถึงแม้จะขายรถได้ หมอนี่ก็ยังสลัดความกลัวจากการนั่งรถกับเธอเมื่อกี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำซึ่งถัดมาในตอนที่โจอี้กลับมาที่บ้าน พอได้เจอหน้าควาง เธอเองก็พอจะเดาได้ว่าสามีของเธอนั้นคงจะอารมณ์ไม่ดีอยู่แน่นอน ส่วนฝั่งควางที่ทั้งวันนี้มันก็หงุดหงิดใจเขามาตลอด แล้วมาเจอโจอี้ไม่ยอมรับสายอีกมันเลยทำให้เขาสงสัยว่าโจอี้ไปทำอะไรมา ฝั่งโจอี้ก็เลยพยายามแก้ตัวว่าโทรศัพท์ของเธอมันไม่มีสัญญาณ รวมถึงในตอนที่ควางสงสัยว่าเธอขายเรื่องของเขาให้กับตำรวจหรือเปล่า โจอี้ก็ได้พูดสวนมาว่าคุณก็รู้ดี ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ ช่างเรื่องนั้นมันเถอะ วันนี้เป็นวันเกิดคุณใช่ไหม นี่ไงฉันไปซื้อรถเฟอร์รารี่สีแดงคันโปรดของคุณมาให้แบบนี้พอจะทำให้ใจเย็นลงบ้างได้ไหมล่ะหลังจากได้เห็นรถที่โจอี้อุตส่าห์ไปซื้อมาให้นั่นก็เลยทำให้ควางเลิกแคลงใจในตัวเธอจนในที่สุดหลังจากที่โจอี้เคลียร์กับควางได้เสร็จแล้วเธอก็เลยเข้ามาหาเรมอนลูกชายสุดที่รักในห้องโดยในตอนนี้เองเรมอนก็กำลังเก็บข้าวของลงกระเป๋าเนื่องจากตัวเรมอนที่ไม่ชอบควางเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและจากข่าวที่เขากำลังจะถูกจับเรมอนก็เลยตั้งใจเก็บของจะย้ายหนีไปที่ปารีสทว่าโจอี้ก็ได้บอกให้ลูกชายเข้าใจเอาไว้ว่าถึงแม้ควางจะชอบทำลายระบบนิเวศทางทะเลซึ่งทะเลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรมอนรักสุดหัวใจแต่ในตอนที่เราลำบากก็มีแต่ควางนี่แหละที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอีกอย่างหมอนั่นก็มีทั้งอำนาจแล้วก็อิทธิพลที่กว้างขวางมากๆไม่ว่าเราจะหนีไปที่ไหนก็คงจะหนีไม่พ้นอยู่แล้วทางที่ดีพวกเราควรอยู่เฉยๆให้ควางจัดการเรื่องตัวเองไปดีกว่าหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่มินนิโซตาซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ในตอนที่ตำรวจหลายนายพร้อมกับอาวุธปืนในมือกำลังเดินเข้ามาล้อมจับตัวจอห์นลอเรอร์พระเอกของเราด้านจอห์นเองที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมอยู่ไม่น้อยตัวเขานั้นก็ไม่ได้ขัดขืนการจับกุมของตำรวจสักนิดแต่แล้วหลังจากที่ชาลอตเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้าเขาได้โผล่มาเธอก็สั่งหยุดตำรวจทุกคนไม่ให้ทำอะไรจอห์นเพราะว่าจอห์นเนี่ยก็เป็นสายลับมือดีของเธอและเธอก็เป็นคนสั่งให้เขาเข้ามาแฝงตัวเป็นพ่อครัวที่นี่แต่แล้วในตอนที่ชาลอตได้เห็นคู่ของจอห์นเจ็บปางตายเธอที่กำลังโกรธมากๆก็หันมาถามจอห์นว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นด้านจอห์นเขาก็เลยอธิบายให้ฟังโดยหลังจากที่เขาเข้ามาแฝงตัวเป็นพ่อครัวที่นี่นานกว่าหกเดือนในที่สุดเช้าวันนี้มันก็เหมือนจะมีของผิดกฎหมายจากบริษัทของควางมาส่งด้วยความที่รอมานานพอเห็นเป้าหมายอยู่ตรงหน้าจอห์นก็เลยส่งสัญญาณให้เพื่อนเขาเริ่มลงมือแต่อาจจะด้วยความไม่ระวังเพื่อนของเขาดันทำตาตำรวจหล่นพื้นและถึงแม้เขาเองจะพยายามแก้ตัวไปแล้วว่านี่มันเป็นของปลอมแต่ไม่ว่ายังไงคนของควางก็ไม่ยอมเชื่อทำให้ท้ายที่สุดในเมื่อไม่เหลือทางเลือกอะไรพระเอกของเราก็เลยต้องโชว์ความโหดเข้าไปเล่นงานลูกน้องของควางตรงหน้าเขาซึ่งฝีมือการต่อสู้ของจอห์นเนี่ยก็โคตรจะเก่งกาจมากๆขนาดที่ว่าโดนรุมตั้งหลายคนเขาก็ยังไหวถ้าว่ายังไงซะด้วยจำนวนของพวกมันที่มากันไม่หยุดไม่หย่อนการรับมือกับศัตรูตรงหน้าเรื่อยๆมันก็เลยตึงมือจอห์นอยู่เหมือนกันซึ่งจอห์นเองก็ได้กัดฟันใช้ทุกอย่างสู้กับพวกมันอยู่นานจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็สามารถจัดการกับคนของควางได้จนหมดและถึงแม้สภาพของที่นี่มันจะดูเละเอามากๆแต่ก็ยังดีที่ของกลางทั้งหมดจอห์นยังสามารถเก็บยึดมันมาได้นั่นก็เลยทำให้หลังจากที่ชาลอตเธอได้รู้เรื่องนี้เธอก็รีบจัดงานแถลงข่าวรายงานเรื่องการจับกุมครั้งนี้เพราะว่ามูลค่าของของกลางที่จอห์นเขายึดมาได้มันก็มีค่าเป็นร้อยล้านกันเลยซึ่งด้วยความที่มันก็มีมูลค่ามากขนาดนั้นเรื่องที่ควางเขาหงุดหงิดเนื่องจากโดนยึดของไปมันจึงไม่แปลกอะไรเลยแต่ยังไงซะหลังจากที่คดีของจอห์นรอบนี้มันจบไปแล้วเขานั้นก็ต้องทนกับความเบื่อหน่ายเพราะว่าชาลอตก็สั่งลงโทษเขาให้มาทำงานนั่งโต๊ะทว่าวันนี้ก่อนที่จอห์นเขาจะหลับไปก่อนจู่ๆเขาก็ต้องตาโตขึ้นมาเนื่องจากมันก็มีอีเมลส่งมาจากคนปริศนาบอกว่าตัวเองมีหลักฐานที่สามารถเอาผิดควางได้และถ้าเกิดเป็นหลักฐานที่ว่าจอห์นก็สามารถทำให้อาณาจักรของควางพังพินาศได้เลยแต่ข้อแม้ของเรื่องนี้อย่างเดียวก็คือเขาต้องไปเอาหลักฐานที่ไทเปเองทำให้หลังจากที่ได้รับอีเมลฉบับนี้จอห์นก็เลยเอาเรื่องที่ว่าเขามาขออนุญาตชาลอตแต่จากเรื่องที่เขาเพิ่งไปก่อเอาไว้ชาลอตก็เลยจะไม่อนุญาตให้จอห์นเขาไปไหนทั้งนั้นทางที่ดีนายควรเอาใบลาที่ฉันทำให้ไปพักดีกว่าไหม จะไปพักที่ชายหาดที่ไหนสักทีก็ได้ ขออย่างเดียวอย่าก่อเรื่องให้ฉันปวดหัวอีกแล้วกัน ซึ่งในตอนแรกจอห์นก็ไม่พอใจกับคำสั่งของชาลอตมากๆทว่าพอเขานึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จอห์นก็รีบตกลงรับเรื่องราวมาจากชาลอตแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานพระเอกของเราก็สลัดคราบสายลับสุดโหดเปลี่ยนการแต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดาที่กำลังเดินทางเข้ามาเที่ยวไทเป ส่วนทางฝั่งเรมอนในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มก็จะเข้ามาหาอะไรบางอย่างในห้องของควัง แต่ก็โชคร้ายที่ควังดันกลับมาพอดี เรมอนก็เลยแก้ตัวบอกว่าแค่เข้ามาหากบเหล่าดินสอ ซึ่งควังเองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมิหนำซ้ำเขาก็ยังพยายามหาเรื่องคุยกับเรมอนลูกบุญธรรมของเขาด้วย แต่ฝั่งเรมอนที่เกลียดในตัวควังมากๆก็ไม่ยอมพูดคุยสักคำเดียวท่าทีที่เด็กหนุ่มปฏิบัติต่อเขามันได้ทำให้ควังผิดหวังอยู่ไม่น้อย ส่วนทางด้านโจอี้ระหว่างที่เธอกำลังนั่งดูข่าวตามปกติ จู่ๆเธอกลับได้เห็นตัวจอนเดินผ่านกล้อง ซึ่งมันก็เป็นรายการที่ถ่ายทำอยู่ที่สนามบินไทเป หมายความว่าณตอนนี้จอนคงเข้าไทเปมาแล้ว โจอี้ที่เหมือนจะรู้จักในตัวจอนเหมือนกัน พอได้เห็นแบบนั้นเธอเองก็เลยตกใจมากๆ และหลังจากได้รู้ว่าจอนกำลังใกล้เข้ามา เธอก็เอารูปถ่ายที่เธอเคยถ่ายกับจอนขึ้นมาดู ซึ่งจากรูปที่ว่าในอดีตโจอี้ต้องรู้จักกับจอนแน่ๆทว่าไม่นานนักควังก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ เพื่อจะมาเรียกให้เธอไปดูอะไรบางอย่างที่เรมอนลูกชายเธอได้ก่อเอาไว้ และพอโจอี้เดินตามควังมา เธอก็ได้เห็นว่าลูกน้องของคังกำลังทำร้ายเรมอน จากข้อหาที่เรมอนแอบเข้ามาขโมยสมุดในตู้เซฟเขา ซึ่งสุดท้ายเรมอนก็ยอมรับว่าเขาเอาไปจริงๆ เนื่องจากสมุดลับของควังที่ว่ามันก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำลายระบบนิเวศของทะเล แต่ควังก็พูดสวนว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรมอนหรือว่าทะเลสักนิด และไม่ว่ายังไงเรมอนก็ต้องเอาสมุดมาคืนเขา เนื่องจากสมุดเล่มที่ว่ามันก็สำคัญสำหรับเขามากๆ ด้านโจอี้ก็เลยพอเดาได้ว่าสมุดเล่มนั้นมันน่าจะมีข้อมูลธุรกิจมืดของควังแน่ๆ และในเมื่อมันอันตรายมากๆ เธอก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้เรมอนคืนสมุดเล่มนั้นกับควังไปซะ แต่ตัวเรมอนก็ดันตอบคำถามที่มาทำให้เธอตกใจที่สุด ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าตัวเองส่งสมุดเล่มนั้นให้กับเจ้าหน้าที่จอห์นโรเลอร์ไปแล้วทำให้พอควังเขาได้รู้ว่าสมุดของเขาอยู่กับใคร ควังก็ได้ส่งมือขวาสุดโหดของเขาที่มีชื่อว่าริวไปจัดการเรื่องนี้ ส่วนตัวเรมอนที่ทำอะไรไม่เข้าท่า ควังเขาก็ตั้งใจจะสั่งสอนให้เด็กหนุ่มรู้ ว่าถ้าเกิดคิดแข็งข้อกับเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่แล้วหลังจากที่โจอี้ต้องทนดูลูกชายถูกทำร้ายอยู่นาน ในที่สุดพอเธอทนต่อไปไม่ไหว เธอก็ได้ลงมือจัดการกับคนที่ล็อกคอเธอไว้ รวมถึงเธอก็ยังจัดการกับลูกน้องของควังที่เหลือ แล้วก็บังคับให้ควังส่งตัวเรมอนมาซะถ้าว่าฝั่งควังก็รู้ดีว่าโจอี้ไม่กล้าทำอะไรเขาอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นคนที่มีบุญคุณกับเธอมากที่สุด แต่นั่นก็ไม่ใช่สำหรับเรมอนลูกของเธอ เนื่องจากเรมอนก็ได้ใช้ลูกปั้นแรดทุบหัวควังจนสลบทำให้ท้ายที่สุดสองแม่ลูกก็สามารถหนีเอาตัวรอดมาจากควังได้ และพอตัดภาพไปทางฝั่งริวที่หมอนั่นได้ขนลูกน้องแม่ขโยงไปเอาสมุดคืนมาจากจอนแต่พอไปถึงห้องที่เรมอนได้บอกก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าทั้งควังเองรวมถึงริวก็ได้เสียเหลี่ยมให้กับเรมอนไปซะแล้ว เนื่องจากห้องที่เขามาหา มันก็ไม่ใช่ห้องของจอนแต่เป็นห้องของหญิงแก่คนหนึ่งส่วนทางด้านจอนในเวลาเดียวกัน ตัวเขาเองที่เรมอนส่งสมุดมาให้ถึงที่ หลังจากได้อ่านข้อมูลในนั้นดูแล้ว จอนก็มั่นใจว่าข้อมูลในนี้มันสามารถล้มอำนาจของควังได้แน่นอน พระเอกของเราก็เลยถ่ายข้อมูลในสมุดเก็บเอาไว้ แต่แล้วไม่นานนักสองแม่ลูกอย่างโจอี้กับเรมอนก็ได้มาเคาะประตูหน้าห้องเขาแถมพอจอนได้ส่องดูแล้วเห็นว่าเป็นโจอี้ตัวเขาที่เป็นห่วงโจอี้มากๆก็รีบไปเธอเข้ามาในห้องทว่าโจอี้ก็ได้บอกกับจอนว่าพวกเราต้องรีบหนีเพราะว่าอีกไม่นานควางต้องส่งคนมาจัดการกับพวกเราแน่ๆและก็เป็นอย่างที่โจอี้พูดไว้จริงๆเนื่องจากไอ้เจ้าริวที่ไปตามสืบข้อมูลจากจอนมาจากไหนไม่รู้ตอนนี้มันก็ตามแกะรอยจนมาเจอห้องของจอนแล้วซึ่งพอจอนได้รู้ว่าริวกำลังยกทัพมาเป็นขโยงก่อนจะปะทะกันเขาก็เลยบอกให้สองแม่ลูกไปหลบในห้องน้ำจนกระทั่งพอถึงเวลาที่ต้องยิงปะทะกับกลุ่มของริวฝั่งพระเอกของเราที่ทั้งกำลังคนแล้วก็อาวุธยังไงก็สู้ไม่ได้เพียงแค่เวลาไม่นานคนของจอนก็ได้ถูกจัดการลงทั้งหมดมีหนำซ้ำริวมันก็ยังสามารถชิงสมุดกลับคืนไปได้แล้วด้วยสุดท้ายจอนที่รู้ว่าอยู่ต่อไปก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจปาระเบิดไปใส่พวกของริวหลังจากนั้นก็ใช้จังหวะชุลมุนพาสองแม่ลูกคลานหนีลงมาตามช่องแอร์จนในที่สุดก็สามารถหนีมาถึงบันไดหนีไฟได้แต่ยังไงซะพวกเขาก็ยังซวยไม่เลิกเพราะว่าถึงแม้จะพากันหนีมาถึงข้างล่างได้แล้วข้างหน้าโรงแรมก็เลยมีตำรวจไทเปล้อมอยู่เต็มไปหมดเพื่อไม่ให้โจอี้กับเรมอนต้องซวยไปด้วยจอนเขาก็เลยจะไปมอบตัวคนเดียวและให้โจอี้กับเรมอนซ่อนอยู่ตรงเคาน์เตอร์แต่ก่อนจะไปจอนก็อยากรู้ให้มันชัวร์ว่าเรมอนเป็นลูกของควางใช่ไหมซึ่งพอโจอี้ถูกถามตอนแรกเธอก็เหมือนจะไม่อยากพูดเรื่องนี้ทว่าท้ายที่สุดเธอก็ยอมบอกความจริงว่าเรมอนเป็นลูกของเธอกับจอนนั่นแหละทำเอาจอนเขาอึ้งกับคำตอบสุดๆไปเลยและพอได้รู้ว่าเรมอนเป็นลูกตัวเองตอนแรกที่ตั้งใจจะไปมอบตัวคนเดียวพระเอกของเราก็เลยเปลี่ยนความคิดซึ่งเขาก็ได้พาสองแม่ลูกหนีด้วยรถเฟอร์รารี่คันสีแดงที่โจอี้เพิ่งจะไปซื้อมาในตอนต้นเรื่องแต่ยังไงซะจะว่าจอนพาหนีก็คงจะไม่ถูกนักเพราะถ้าเกิดเป็นเรื่องขับรถยังไงเขาก็สู้โจอี้ไม่ได้อยู่แล้วทว่าด้วยความที่รถมันก็เด่นมากๆจะให้ขับหนีต่อไปแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องประจวบกับที่โจอี้เธอขับมาเจอกับเด็กส่งพิซซ่าพอดีเธอนั้นก็เลยใช้โอกาสนี้ทำการขอแลกรถกับเด็กส่งพิซซ่าทำให้ในตอนที่ตำรวจตามมาเจอรถเธอคนที่ขับรถมันก็เลยไม่ใช่พวกของโจอี้แต่เป็นเด็กส่งพิซซ่าที่คิดว่าลาภลอยมาถึงตัวเองแค่นั้นส่วนทางฝั่งควางพอรู้ว่าโจอี้จอนและก็เรมอนหนีรอดไปได้ถึงแม้ตอนนี้เขาจะได้สมุดกลับคืนมาอยู่ในมือมันก็ยังทำให้เขาโกรธแล้วก็เดือดมากอยู่ดีและพอตัวหนังตัดกลับมาที่พวกของจอนหลังจากที่รอดกันมาได้ทั้งสองคนที่จำเป็นต้องใช้รถโจอี้ก็เลยมาขโมยรถแถวแถวสถานีรถไฟใต้ดินแต่ในตอนนั้นเองรปภก็บังเอิญมาเจอพอดีจอนเขาก็เลยต้องรับหน้าที่จัดการกับรปภคนนั้นทำให้เรมอนที่เห็นพ่อกับแม่ของตัวเองเป็นแบบนี้เด็กหนุ่มก็เลยสับสนแล้วก็ไม่เข้าใจมากๆซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจเลยว่าโจอี้กับจอนเป็นพ่อและแม่ที่เขารู้จักจริงๆหรือเปล่าแต่ยังไงซะด้วยความที่จอนก็ถูกยิงมาจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไม่รีบพาเขาไปรักษาจอนต้องไม่รอดแน่ๆฝั่งโจอี้ที่ตอนแรกก็บ่นบนรถถึงเรื่องที่จอนทิ้งเธอไปแต่พอได้เห็นสภาพของจอนที่มันไม่สู้ดีมากนักเธอก็เลยพาจอนมารักษาแถวแถวโรงพยาบาลตรงชนบทซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่เธอบริจาคเงินให้ตลอดคนที่นี่ก็เลยช่วยรักษาจอนให้โดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับทางการรู้ รวมถึงหลังจากที่อาการของจอห์นดีขึ้นมากแล้ว โจอี้ก็ได้พาอดีตสามีกับลูกชายกลับมาที่บ้านเกิดตัวเอง ซึ่งในตอนที่มาถึงเรมอนก็รู้สึกทึ่งมากๆ เนื่องจากเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองมีบ้านเกิด แถมก็ยังมีคุณยายแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องรุ่นราวคราวเดียวกันอีก และในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว โจอี้ก็เลยต้องจำใจเล่าเรื่องของตัวเองให้กับเรมอนฟัง ซึ่งในตอนเด็กทุกคนในหมู่บ้านก็ต่างมีอาชีพหลักเป็นชาวประมงกันทั้งนั้น แต่น่าแปลกที่เธอไม่ได้สนใจเรื่องการประมงสักนิดส่วนเรื่องที่เธอสนใจ มันกลับเป็นเรื่องของรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์หรือว่าเรื่องการแข่ง แต่แล้ววันหนึ่งมันก็ดันมีเหตุการณ์ที่จู่ๆของผิดกฎหมายมากมาย มันก็ได้ลอยมาติดอวนบ้านของโจอี้ทำให้คุณยายที่กลัวว่าทุกคนในบ้านจะซวยไปด้วย เธอก็เลยสั่งให้โจอี้รีบขับรถหนีไปซะทว่าถึงแม้ในตอนนั้นโจอี้จะมีทักษะการขับรถที่เก่งมากแล้ว แต่ไอ้เจ้าพวกนั้นมันก็ดักทั้งหน้าทั้งหลังเธอเอาไว้หมดทำให้ในท้ายที่สุดเธอก็ได้ถูกจับตัวเข้าจนได้ และถ้าเกิดเป็นคนอื่นป่านนี้คงถูกฆ่าตายไปแล้ว แต่สำหรับโจอี้ที่มีทักษะในการขับรถเก่งมากๆ ทางฝั่งนั้นก็เลยยื่นข้อเสนอให้เธอเป็นคนขับรถส่งของให้ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โจอี้รอดตายมาได้จนได้มาเจอกับจอห์นและพอเรามาถึงตอนนี้จอห์นที่ตอนแรกก็ไม่อยากจะเล่าเรื่องของตัวเองเหมือนกัน แต่จะทำยังไงได้ ลูกชายเขาก็อยากรู้มากๆ ท้ายที่สุดจอห์นก็เลยต้องเล่าว่าในตอนนั้นเขาจะเป็นสายลับมาจาก ดี อี เอ มีภารกิจเข้ามาแฝงตัวที่ไทเป เพื่อมาตามสืบเรื่องเส้นทางขนของผิดกฎหมายของควางอินดัสทรีแต่อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่เขาตามสืบเรื่องนี้อยู่นาน จอห์นก็บังเอิญได้เจอกับโจอี้กลางถนน และเนื่องจากเธอสองคนก็เป็นขาซิ่งเหมือนกัน แถมฝีมือก็ยังเก่งกาจขนาดที่ว่าอาจจะกินกันไม่ลง แต่แล้วระหว่างที่โจอี้กำลังส่งยิ้มให้อยู่กลางถนน พระเอกของเราที่เผลอเคลิ้มไปกับเสน่ห์ของแม่สาวคนนี้ รถเขาที่ถูกโจอี้กระแทกก็เลยพลิกคว่ำหงายท้องไปหลายตลบ แต่ก็ยังดีที่ฝั่งโจอี้รู้สึกผิด เธอก็เลยจอดรถแล้วก็ได้เข้ามาช่วยจอห์นเอาไว้ ตั้งแต่ในตอนนั้น พวกเขาทั้งสองคนก็เลยตกลงคบหาดูใจกัน และก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามันก็จะดีราบรื่นมากๆด้วย ซึ่งถัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้น จอห์นเองที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับลูกชายเขาอยู่บ้าง พระเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาคุยกับเรมอนในตอนที่เด็กหนุ่มกำลังช่วยยายแกะถั่ว โดยจอห์นก็ได้ชมเรื่องที่เรมอนกล้าทำสิ่งที่มันถูกต้อง แต่เรมอนก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้น เพราะว่าที่เขาส่งสมุดนั้นให้กับจอห์นหนึ่งคือเขาไม่รู้ว่าจอห์นเป็นพ่อ และสองเขาแค่คิดว่าสมุดเล่มนั้น น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารโลมามันก็แค่นั้น แต่ยังไงซะสิ่งที่เรมอนทำมาทั้งหมด มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่ดี พระเอกของเราก็เลยพูดชมลูกชายไปเหมือนเดิม สุดท้ายเรมอนก็เลยยอมเปิดใจให้กับจอห์นอยู่บ้าง หลังจากนั้นจอห์นเขาก็เดินเข้ามาคุยกับโจอี้ที่กำลังซ่อมรถ แต่ฝั่งโจอี้ที่ไม่อยากรื้อฟื้นอะไรกับจอห์นอีกแล้ว เธอก็แสดงท่าทีไม่อยากคุยกับจอห์นสักนิด ส่วนฝั่งจอห์นเขาเองก็ได้ขอโทษโจอี้ไปแล้ว เขาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องมาโกรธเขาอีก โจอี้ก็เลยเอ่ยปากถามว่าตอนที่เจอกันครั้งสุดท้าย จอห์นจะจำคำพูดของตัวเองได้บ้างไหม ซึ่งในอดีตในวันที่ทั้งสองคนมากินดินเนอร์กันอย่างมีความสุข คืนนั้นเองทั้งสองคนก็เหมือนจะมีอะไรที่สำคัญมากๆอยากจะบอกซึ่งกันและกัน โดยฝั่งโจอี้ที่เห็นว่าจอห์นมีสีหน้าเคร่งเครียด เธอก็เลยให้จอห์นพูดเรื่องตัวเองมาก่อน จอห์นเขาก็เลยสารภาพกับโจอี้ว่าที่จริงแล้วเขาเป็นสายลับที่ถูกส่งมาจาก ดี อี เอ เพื่อให้มาตามสืบเรื่องการขนส่งของผิดกฎหมายของควัง โดยที่ควังก็เป็นเจ้านายของโจอี้นี่เอง และตอนนี้เองเบื้องบนก็อยากจับตัวควังจนเนื้อเต้นกันแล้ว พวกเขาก็เลยมีคำสั่งให้จับตัวโจอี้ไป เนื่องจากโจอี้ก็น่าจะเป็นเบาะแสและก็หลักฐานชิ้นสำคัญ และถึงแม้จอนจะพยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย เธอแค่มีหน้าที่ขับรถส่งของ แต่เบื้องบนของจอนก็ยังไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้น เพื่อปกป้องคนที่เขารัก จอนก็เลยบอกให้โจอี้เอารถที่เขาจอดทิ้งไว้หน้าร้านขับหนีไปซะ แต่ทว่าหลังจากที่โจอี้ได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอก็ใจสลายขนาดที่ว่าร้องไห้ออกมาไม่หยุด และที่สำคัญเรื่องที่เธอตั้งใจจะมาบอกกับจอนในวันนี้ มันก็คือเรื่องที่เธอกำลังท้องลูกของจอนอยู่นั่นเอง แต่จะทำยังไงได้ ที่ผ่านมาจอนก็หลอกใช้เธอมาตลอด แถมในตอนนี้เธอก็คงไม่สำคัญสำหรับเขาแล้ว เพื่อจะทำให้เรมอนลูกชายเธอปลอดภัยและก็มีชีวิตที่ดี สุดท้ายโจอี้ก็เลยต้องจำใจแต่งงานกับควังผู้ชายที่เธอไม่เคยรู้สึกรักหรือว่าชอบมาก่อน ส่วนฝั่งจอนพอรู้ว่าคืนนั้นโจอี้ตั้งใจจะมาบอกเขา เขาก็ถึงกับว่าเธอว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกเขาในคืนนั้น เพราะว่าถ้าเกิดยอมบอกเขามา เรื่องมันอาจไม่ต้องลงเอยแบบนี้ แต่ฝั่งโจอี้ก็หัวเราะ เพราะต่อให้เธอบอกเรื่องนี้ไปมันจะเปลี่ยนอะไรได้ทว่าพระเอกของเราก็บอกว่ามันต้องเปลี่ยนสิ พร้อมกับที่เขาก็เดินเข้ามาหาโจอี้ผู้หญิงที่เขารักที่สุดในชีวิตที่ผ่านมาเขาไม่เคยตั้งใจจะหลอกใช้เธอสักนิดเนื่องจากเขาก็รู้สึกรักแล้วก็เป็นห่วงเธอมาตลอด และตั้งแต่นี้ต่อไปเขาก็สาบานว่าจะไม่ให้เธอกับลูกเป็นอันตรายอีกแล้ว ซึ่งหลังจากที่จอนยืนยันขนาดนั้นโจอี้ที่ตอนแรกเธอก็ใจแข็งสุดท้ายเธอก็ยอมอ่อน แล้วทั้งสองคนก็ได้ยืนจูบกันราวกับเป็นสัญญาณว่าทั้งสองคนได้กลับมารักกันเหมือนเดิมแล้ว หลังจากนั้นพอตัวหนังตัดภาพสลับกลับไปที่ควัง ตอนนี้ควังก็ได้ถูกตำรวจเรียกตัวมาสอบปากคำเนื่องจากเหตุการณ์โรงแรมระเบิดก่อนหน้านี้ มันก็มีลูกน้องเขาที่ถูกจับตัวได้เข้าไปเอี่ยวด้วยทว่ายังไงซะควังก็สามารถแก้ตัว ด้วยการอ้างว่าลูกน้องเขาก็มาทำงานตามปกติ แต่การที่เขาจะไปยุ่งกับธุระของลูกน้องหลังเลิกงาน มันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหม อีกอย่างทำไมสารวัตรไม่เอาเวลาไปตามหาตัวจอนไอ้ฝรั่งที่มันจับลูกกับเมียเขาไปล่ะ ซึ่งด้านตำรวจที่รู้ดีอยู่แล้วว่าควังก็เป็นคนผิด แต่ด้วยหลักฐานที่มีตัวเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ จนท้ายที่สุดฝั่งตำรวจก็เลยต้องยอมปล่อยควังออกมา ซึ่งทางด้านควังพอรู้ว่าตอนนี้ยังตามโจอี้ไม่เจอ เขาก็ได้สั่งให้ริวลองมาดูที่บ้านเกิดเธอดู ซึ่งในเวลาเดียวกันทางฝั่งของจอนด้านโจอี้ดูเหมือนว่าเธอก็จะเตรียมทางออกสำหรับเรื่องพวกนี้เอาไว้แล้ว โดยที่เธอก็ได้แอบเตรียมพาสปอร์ตของเธอเองกับเรมอนเอาไว้ ซึ่งถึงแม้ไม่มีของจอนด้วย ก็ดูจะไม่ได้เป็นปัญหามากนะ เพราะยังไงจอนก็เป็นคนของ ดี เอ ทางนั้นสามารถจัดการเรื่องนี้ได้สบายอยู่แล้ว ยังไงซะทั้งสองคนเป็นห่วงเรื่องหลักฐานเอาผิดควังมากกว่า พวกเขาทั้งสองคนก็เลยพยายามมาถามเรมอน ว่าในตอนที่แอบเข้ามาในห้องควัง มันมีอะไรที่สามารถจัดการกับหมอนั่นได้ไหม ซึ่งพอเรมอนลองนึกดู เด็กหนุ่มก็ไม่ได้รู้สึกผิดแปลกอะไรสักอย่าง ถ้าจะเป็นอย่างเดียวที่มันแปลกตาในห้อง ก็คงจะเป็นรูปปั้นแรดบนโต๊ะทำงานควังละมั้ง ไม่แน่ควังอาจจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในนั้นก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เรมอนก็อาสาว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอาให้เอง แต่พอได้ยินทั้งจอนแล้วก็โจอี้ก็ได้ห้ามเรมอนเอาไว้ เนื่องจากทั้งสองคนก็ไม่ต้องการให้ลูกชายไปเสี่ยงอยู่แล้วทว่าในวันรุ่งขึ้น ถึงแม้จอนจะสามารถจัดการกับคนที่ควังเขาส่งมาได้ แต่ฝั่งเรมอนก็ดื้อไม่ยอมฟังคำห้ามของเขา โดยที่เรมอนเขาก็ได้ยืมมอเตอร์ไซค์ของลูกพี่ลูกน้องแอบขับกลับไปที่บ้านของควัง เพื่อจะไปขโมยหลักฐานมาจัดการกับควังให้ได้ โดยในตอนท้ายต่อให้เรมอนจะเจอว่าควังซ่อน ยู เอส บี ไว้ที่รูปปั้นแรดจริงๆทว่าเขาก็ดันโชคร้ายถูกควังจับตัวได้ซะก่อน แถมพอควังมาได้ตัวเรมอนมาอยู่ในมือ ในตอนที่โจอี้กับจอห์นโทรมาหาเขา พอรู้ว่าเรมอนอยู่กับควัง จอห์นเขาก็เสนอแลกตัวเองกับเรมอน แต่ฝั่งควังมันก็ไม่สน อย่างเดียวที่หมอนี่ต้องการ คือเอาโจอี้กับเรมอนกลับมาอยู่กับเขา ส่วนจอห์นแกก็ไสหัวกลับมาอยู่ที่อเมริกาซะ และที่สำคัญห้ามโผล่หัวกลับมาที่ไทเปอีกเด็ดขาด ฝั่งจอห์นเองที่เขาเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็เลยตกลงยอมรับข้อเสนอนี้ ซึ่งถึงแม้มันจะทำให้เขาไม่ได้เจอหน้าลูกกับเมียอีกแล้ว แต่เพื่อช่วยลูกชายสุดที่รัก ไม่ว่าจะต้องทำอะไรเขาก็ยอมทั้งนั้นแหละทว่าในตอนที่จอห์นกับโจอี้มาหาควังตามนัด ปรากฏว่าไอ้หมอนี่มันก็เล่นเหลี่ยมกับเขา เพราะที่จริงควังก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้จอห์นรอดไปอยู่แล้ว ซึ่งในตอนที่ควังเอาตัวโจอี้กับเรมอนกลับไป ควังก็ได้ทิ้งให้ลูกน้องเป็นคนจัดการกับจอห์นซึ่งด้วยจำนวนขนาดนี้ยังไงจอห์นก็คงไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ในตอนที่ควังออกไป ดูเหมือนว่าหมอนี่มันก็จะคิดผิดมหันต์เนื่องจากในเมื่อเป็นสายลับฝีมือระดับพระกาฬสำหรับเรื่องแค่นี้มันก็ไม่คณามือเขาอยู่แล้ว จอห์นได้ลงมือจัดการกับคนที่จ่อปืนมาที่เขาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็วิ่งตามไปยิงริวมือขวาของควังที่กำลังขับรถให้กับเจ้านาย แต่ฝั่งควังพอเห็นว่าลูกน้องตัวเองถูกยิง หมอนี่ก็ได้เปลี่ยนมาขับรถหนีเองทว่าก่อนที่ควังจะหนีไปไหนได้ไกล พระเอกของเราที่วิ่งตามมาดักหน้า ตัวเขาก็กระโดดถีบขาคู่ทะลุกระจกมาถูกควังอย่างจัง แต่ทางฝั่งควังที่ยังไม่หมดฤทธิ์ก่อนที่จอนจะตามมาปิดฉาก หมอนั่นมันก็ดันวิ่งหนีไปก่อนซะแล้ว พระเอกของเราที่เห็นก็เลยรีบวิ่งตามไป และสุดท้ายไอ้เจ้าควังก็ได้วิ่งมาจนมุมทำให้พอไม่เหลือทางให้หนี หมอนี่ก็ได้เปลี่ยนใจหันมาสู้กับจอนแบบหลังชนฝา ซึ่งฝั่งจอนเองอาจจะด้วยอาการบาดเจ็บสะสมของเขา การรับมือกับควังก็เลยหืดขึ้นคอเขาอยู่เหมือนกัน ทั้งสองคนทั้งสู้และก็วิ่งไล่ล่ากันอยู่นาน แต่สุดท้ายแล้วควังมันก็ไม่สามารถหนีรอดด้วยมือจอนไปได้ และก็เป็นตัวจอนที่ได้ลงมือจัดการกับควัง ท้ายที่สุดในตอนที่ตำรวจตามมา ควังก็เลยถูกพวกตำรวจจับตัวกลับไป ส่วนฝั่งจอนเองในตอนแรกเขาก็จะถูกจับตัวไปด้วยทว่าสารวัตรคนนี้ก็ได้บอกให้ลูกน้องปล่อยจอนไปซะ รวมถึงเขาก็ยังบอกกับจอนไปอีกว่าชาลอตอยากคุยด้วย ซึ่งฝั่งชาลอตพอรู้ว่าจอนมาก่อเรื่องให้เธอปวดหัวอีกแล้ว เธอก็ทั้งโกรธแล้วก็หัวร้อนมากๆ และไม่ว่าจอนจะพยายามโชว์ว่าเขาได้ ยู เอส บี ที่มีหลักฐานสามารถเอาผิดควังมาได้ด้วยนะ แต่ถึงจะทำแบบนั้นชาลอตก็ยังไม่ปลื้มมากๆ ในตอนท้ายเธอก็เลยสั่งพักงานจอนไว้ก่อน ถ้าเกิดเธอจัดการเรื่องนี้เสร็จเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน มีหนำซ้ำตัวสารวัตรก็ยังบอกกับเขาว่าจอนต้องเดินทางออกจากไทเปไปทันที ซึ่งระหว่างที่พูดเขาก็ได้ยื่นพาสปอร์ตมาให้จอนด้วย และเรื่องนี้มันก็เข้าทางจอนพอดี เนื่องจากเขาเองก็ตั้งใจจะหนีไปกับโจเอียแล้วก็เรมอนอยู่แล้ว ในท้ายที่สุดสามพ่อแม่ลูกก็เลยได้พากันมาเที่ยวฮันนีมูนที่ปารีสไม่หนำซ้ำระหว่างที่พวกเขากำลังมีความสุขกันอยู่นั้น โจอี้ก็ได้ยื่นที่ตรวจครรภ์อันใหม่ให้กับจอนเพื่อเป็นการบอกให้จอนได้รู้ว่าเธอนั้นกำลังท้องลูกอีกคนหนึ่งของจอนจอนที่ได้เห็นสิ่งนี้พระเอกของเราก็เลยดีใจมากๆ และเขาก็ได้สัญญากับโจอี้แล้วก็เรมอนไป ว่าต่อไปนี้เขาจะทำให้พวกเรามีความสุขที่สุด พร้อมกับที่สุดท้ายแล้วตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Weekend in Taipei เร็วแรงทะลุไทเป โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะเอาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ